สวัสดีครับ พบกับอาจารย์เจี๊ยบอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์เจี๊ยบจะมาขอ พูดคุยกันเรื่อง หน้าดื้อ ท้ายปัด หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า understeer oversteer นะครับ จากข้อมูลอุบัติเหตุ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา จะ สังเกตเห็นได้ว่า อุบัติเหตุบนท้องถนน กว่า 80% นะ เกิดจาก รถขับเคลื่อนล้อหลัง เป็นส่วนมาก นะครับ นั่นคือต้นเหตุที่ทำไมอาจารย์ถึงจะมาขอ พูดคุยเรื่อง Understeer Oversteer Understeer Oversteer หรือหน้าดื้อท้ายปัดเนี่ย มันเป็นอย่างไร รถนะครับ ขณะที่ เรา วิ่ง นะครับเราวิ่งอยู่บนถนน ปึ๊บ แล้วก็ นะครับ ปึ๊บแล้วก็มันสุดท้ายก็จะไปอย่างนี้นะครับ นี่คืออาการ oversteer หรือท้ายปัด นะครับปึ๊บเอาท้ายปัดนะครับท้ายปัดตึ๊บพอปัดเรียบร้อย มันจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของคนขับได้มันจะคุมของมันเองมันก็จะพลิกคว่ำ นะครับสำหรับหน้าดื้อ เราไปเราเลี้ยว นะเราเลี้ยวแต่มันไม่ไปตามที่เราต้องการเลี้ยวมันยังมันแฉตรงไปมันแฉ นะครับมันยังลื่นถลายตรงไปอีกนะครับมันไม่เลี้ยวตามที่เราต้องการให้เลี้ยวแบบนี้เลี้ยวปั๊บมันจะดื้อ นี่คือเขาเรียกหน้าดื้อหรือ understeer นะครับเข้าใจสองอาการนี้ก่อนนะครับพื้นฐานเข้าใจสองอาการนี้ก่อนนะครับ เอาละ คราวนี้เรามาดูใหม่นะครับว่า ระหว่างหน้าดื้อกับท้ายปัด ถ้าหาก มันเกิดขึ้นแล้ว แบบไหน มีความรุนแรง มากกว่ากัน ลองคิดดูนะครับ หน้าดื้อกับท้ายปัด นะหน้าดื้อ ท้ายปัด แบบไหนมีความรุนแรงมากกว่ากัน ลองคิดดูนะครับ แน่นอนนะครับ ก็จะบอกว่าท้ายปัดมีความรุนแรงมากกว่ากันถูกต้องครับท้ายปัดนะครับหน้าดื้ออย่างเก่งก็ หน้ายู่ชนหน้ายู่แค่นั้นเองแต่ท้ายปัดพลิกคว่ำครับ ท้ายปัดพลิกคว่ำ หน้าดื้อไม่มีคว่ำครับมันก็เก่งก็ชน นะครับหน้ารถก็เสียหายหน่อยแค่นั้นเองนะครับความรุนแรงก็จะน้อยกว่านะครับ โอกาสฆ่าชีวิตก็จะน้อยกว่านะครับน้อยกว่า อาการท้ายปัดหรือ oversteer นะครับ คราวนี้มาดูนะครับ ระหว่าง รถขับเคลื่อนล้อหน้า และรถขับเคลื่อนล้อหลัง อาการเฉพาะตัวของมัน มัน เอา หน้าดื้อกับท้ายปัดนะครับมาเป็นโจทย์ หน้าดื้อจะเกิดขึ้นกับรถแบบไหน หน้าดื้อจะเกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อนล้อหน้าเสมอ นะครับโอกาสเกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อนล้อหลังยาก นะครับนี่คือเป็นอาการเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ของรถขับเคลื่อนล้อหน้า นะครับจะเกิดอาการหน้าดื้อหรือ understeer นั่นเองนะครับ คือลักษณะไปเลี้ยวไม่เลี้ยว ไปเลี้ยวเลี้ยวแล้วแทนที่มันจะไปตามถนนนี้ไม่มันจะเขาเรียกว่าแหกโค้งอ่ะแหกโค้งนะครับมันนะครับแหกโค้งมันก็จะปึ๊บไปนั่นแหละนั่นเขาเรียกว่าหน้าดื้อหรือ understeer นะครับ ความรุนแรงของอุบัติเหตุไม่มาก แล้วก็คนขับรถยังควบคุมมันได้ นะครับนั่นคืออาการหน้าดื้อหรือ understeer สำหรับ oversteer นะครับ จะเป็นลักษณะเฉพาะของมันสำหรับรถขับเคลื่อนล้อหลัง นะครับรถขับเคลื่อนล้อหลัง ปึ๊บ ไม่ได้สั่งให้เลี้ยวเลยท้ายมันออกแล้วท้ายมันออกก่อนเลยครับปึ๊บนะครับท้ายมันออกก่อน ปึ๊บ นะครับไอ้พวกรถที่เขามาทำ drift กันนะทำไมเขาต้องเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังรถขับเคลื่อนล้อหน้าทำ drift ไม่ได้นะครับทำ drift นะครับมันก็ขับเคลื่อนล้อหลังเขาถึงทำ drift ได้นะครับ ฟืดนะครับ นี่บางทีมันฟืดมันไม่อย่างนั้นนะครับฟืดแล้วมันก็ไปอย่างนี้นะครับมันก็พลิกคว่ำนี่คืออาการปกติของ รถ ขับเคลื่อนล้อหลัง ที่จะเกิดอาการ oversteer หรือท้ายปัดนั่นเองนะครับ และในสาเหตุ เราตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะครับ Understeer Oversteer ลักษณะมันเป็นยังไงนะครับแล้วรถแบบไหนที่มันเกิดขึ้น นี่เรามาดูว่าสาเหตุอะไรคือสาเหตุที่ทำให้รถเกิด อาการ Understeer เราผมยังไม่พูดถึงนะครับว่าผมก็จะให้เข้าใจพื้นฐานแค่นั้นเองว่าก็จะไม่พูดถึงแล้วนะครับว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเกิดจาก Oversteer หรือท้ายปัดนะครับหรือรถขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองนะครับ นั้นผมจะมาอธิบาย สาเหตุของรถขับเคลื่อนล้อหลังที่มันเกิด Oversteer ขึ้นมา อะไรคือสาเหตุ หลักๆนะครับ จากอุบัติเหตุนะครับ แน่นอนครับ ที่เกิดขึ้นคือความเร็วรถเร็วมากนะครับเร็วเกินกว่า ข้อกำหนดหรือเกินกว่าสเปค ความเร็วปลอดภัยของรถคันนั้นๆที่จะควบคุมได้นะครับก็ทำให้เกิด นะครับที่เราเห็นนะครับคือ1ความเร็ว 2คือ คุณภาพยาง คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมาตลอด จนถึงปัจจุบันนะคนส่วนใหญ่ นะครับผมจะตั้งอาจารย์จะตั้งคำถาม ถามพวกเราก่อนที่อาจารย์จะอธิบายต่อไปนะครับ สมมุติเรามียางอยู่4เส้น2เส้นเป็นยางดอกสมบูรณ์สวย อีก2เส้นไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยสวย เราจะเอายางชุดที่ดีที่สุดไปอยู่ที่ล้อหน้าหรืออยู่ที่ล้อหลัง ยางที่ดีที่สุด ควรจะไปอยู่ล้อหน้าหรืออยู่ล้อหลัง ลองคิด ลองให้คำตอบกับตัวเองดูนะครับ อาจารย์ถามหลายๆคนแล้วครับก็ถามช่างเหมือนกันนะเยอะแยะไปหมดเขาก็บอกว่าอยู่ที่ล้อหน้า เขาบอกส่วนมากจะบอกว่าอยู่ที่ล้อหน้า หมดเลย อาจารย์ก็ถามเขาตอบไปว่าทำไมถึงให้ยางที่ดีที่สุดไปอยู่ที่ล้อหน้า เขาก็ตอบว่า ก็ล้อหน้าทำหน้าที่เบรก ทำหน้าที่เลี้ยว นะครับ ทั้งเบรกทั้งเลี้ยวโอ้ยหลายอย่าง นะครับภาระไปอยู่ที่ล้อหน้าหมดเลยเพราะฉะนั้นยางที่ดีต้องอยู่ที่ล้อหน้า โอเค นั่นคือสิ่งที่ได้คำตอบมาแบบนั้น จนทั้งถึงปัจจุบันนี้ก็ยังได้คำตอบแบบนั้นอยู่ อาจารย์จะบอกให้นะครับ ถ้าหากว่ามัน เราเลือกไม่ได้ เราจะต้องเอายางที่ดีที่สุดไปอยู่ที่ล้อหลังเสมอ ไม่ใช่อยู่ที่ล้อหน้าอยู่ที่ล้อหลังเสมอครับ นะครับ ยางไม่ดีไปอยู่ที่ล้อหลัง มันก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้เกิดอาการ oversteer ง่ายขึ้นไปอีก นะเราเข้าใจแล้วนะครับว่า oversteer หรือท้ายปัดเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงถึงชีวิตได้รถคว่ำได้ แต่หน้าดื้อ ยางไม่ดีไปอยู่ข้างหน้าก็ไม่เป็นไรมันก็อาจจะเกิดอาการหน้าดื้อหรือ แหกโค้งแต่มันก็อุบัติเหตุก็ไม่รุนแรงเราควบคุมได้ นะครับ ดังนั้น ยางที่ดี ต้องอยู่ที่ล้อหลังเสมอ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการควบคุมเป็นการดึงไม่ให้ท้ายมันปัดง่ายขึ้น นะครับเป็นการช่วยดึงช่วยล้างไม่ให้ท้ายมันปัด นั่นเองนะครับนะ หนึ่ง นะครับสอง ผมไม่รู้ว่า2หรือ3แล้วนะครับอาจารย์จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ การเติมลมยางของผู้ใช้รถ ก็มักจะเติมลมยางที่ผิดๆนะครับเติมลมยางแบบผิดๆโดยเฉพาะ ผู้ใช้รถ รถคอกนะครับรถคอกนะครับรถคอกบรรทุกผักบรรทุกของเยอะๆนะครับ ผมเห็นนะครับเยอะมากเลยนะครับเอายางรถเก๋งไปใส่ โหลดเตี้ย นะครับ ซึ่งมันผิด วัตถุประสงค์ นะครับยางรถเก๋งนะครับเอาไปใส่แล้วก็ไปบรรทุก มันจะบรรจุลมได้น้อย เมื่อบรรจุลมได้น้อยมันจะรับน้ำหนักได้น้อย ยางไม่ใช่ตัวรับน้ำหนักนะครับ ตัวยางดำๆน่ะที่เราเห็นนะครับไม่ใช่ตัวรับน้ำหนัก ตัวรับน้ำหนักคือลมที่เราใส่เข้าไปข้างในยาง ลมคือตัวรับน้ำหนักครับ นี่ยางรถเก๋งมันบรรจุลมได้น้อยเพราะมันเล็กนะครับมันก็จะทำให้รับน้ำหนักได้น้อยนะครับเราต้องการให้มันรับน้ำหนักได้มากๆแล้วก็เติมอัดเข้าไปอัดเข้าไปให้มันแข็งๆให้มันแข็งมากขึ้นมากขึ้น อาจจะเกินข้อกำหนด ลมยางสูงสุดที่ยางเส้นนั้นรับได้ สุดท้ายมันก็เกิดอะไรขึ้น มันก็ระเบิดนะครับยางมันก็ระเบิดได้นะครับ หลายๆคนยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เลยนะครับยาง เปรียบเสมือนอะไรไอ้ยางดำๆน่ะนะยางดำน่ะในยางดำๆน่ะยางรถยนต์เนี่ยนะครับ มันเปรียบเสมือน ถังเก็บลม เปรียบเสมือนถังแก๊สนะ ถังแก๊สถังลม ถังแก๊สถ้าเราเติมลมเกินมันจะเขียนบอกว่าห้ามเกิน กี่ปอนด์กี่ปอนด์ถ้าเราเติมเกินโอกาสที่ถังมันระเบิดตู้มขึ้นมามีไหม มีครับมีครับ ยางรถยนต์ก็เหมือนกัน ที่แก้มยางเขาจะระบุไว้ว่า tire pressure นะครับ maximum tire pressure ไม่เกินกี่ปอนด์กี่ปอนด์ต่อตารางนิ้วกี่ psi นั้นเราจะต้องดูและเติมอย่าเกินข้อกำหนดแก้มยางที่เขาระบุเอาไว้ นะครับ ยางรถยนต์นะครับมันก็คือถังเก็บลม นะครับมันคือถังเก็บลมนะครับมันถ้าเราเติมเกินมันรับไม่ได้ ยางมันก็มีสิทธิ์มีโอกาสระเบิด ได้ทุกเมื่อ นะครับหลายๆคนไม่เข้าใจ กูเติม65ปอนด์นะ บางทีเกินไปเยอะพอไปวิ่งวิ่งมาหน่อยมันกระแทกนะปึ้งปึ้งมันก็ระเบิดตุ้ม นะครับรถก็เสียหลัก นะครับก็พลิกคว่ำนะครับส่วนใหญ่ก็จะแตกที่ล้อหลังแหละครับ มาแตกที่ล้อหลังแล้วรถมันก็จะเกิดอาการท้ายปัดหรือ oversteer แล้วครับนะครับที่อาจารย์พูดมาก็เกิด oversteer ฟึบแล้วก็คว่ำนี่คือกว่า 80% ของอุบัติเหตุบนท้องถนนเมืองไทยที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเติมลมยางให้ถูกต้องใช้ยางให้ถูกต้องกับการใช้งาน รถพิกอัพก็ต้องใช้ยางพิกอัพรถพิกอัพไม่ใช่เอายางรถเก๋งไปใส่ นะครับ โอเคนะครับนั่นลมยางนะครับ อีกอันหนึ่งทำไมยางถึงมีส่วน ช่วยอาการ ป้องกันอาการ oversteer หรือท้ายปัด ยางดีทำไปอยู่ล้อหลัง นะครับ รถ ที่ยางแบน หรือโดนตะปูทิ่ม เราสังเกตดูนะครับ รถที่ยางแบนหรือโดนตะปูทิ่ม มันจะเกิดขึ้นกับ ล้อตะปูทิ่มล้อหน้าก่อนหรือล้อหลังก่อน แน่นอนครับ ที่เราพบส่วนใหญ่ก็จะล้อหลังโดนตะปูทิ่มล้อหน้าโอกาสโดนน้อยมากหรือแทบไม่โดนเลย จะโดนที่ล้อหลัง เดี๋ยวอาจารย์จะขอทำอะไรพิสูจน์ให้เห็น เดี๋ยว นะ แป๊บนึง หาอะไรที่มันใช้แทนได้ ดูง่ายๆ สมมุติว่านี่คือตะปู นะครับไอ้นี่คือตะปูอยู่นอนอยู่บนถนน ล้อหน้าไปเหยียบปึ้ง มันมีหัวมันอยู่นะมันมีหัวตะปูมันเหยียบปึ้งตะปูมันก็เด้งปึ๊บพอปึ๊บ พอล้อหน้าเหยียบปึ๊บมันเด้ง พอล้อมันจากตะปูแทนที่มันจะจากเฉยๆมันดีดตะปูมันก็ปึ้งกิ้ง มันก็จะกิ้งไปนะครับมันดีด ดอกยางมันดีดนะมันดีดนะล้อหน้าปลอดภัยพ้นไปแล้วพอมันดีดตะปูมันก็กลิ้ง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  มาเจอล้อหลังไปดีล้อหลังก็เสียบชวบตะปูทิ่มล้อหลัง ล้อหลังรั่ว นี่คืออีกเหตุผลทำไมว่ายางดีที่สุดต้องอยู่ที่ล้อหลัง นะครับ สังเกตไปดูสังเกตได้รถยางแบนแบนที่ล้อหลังเสมอไม่ได้แบนที่ล้อหน้า กว่า 99% แบนที่ล้อหลังเสมอโดนตะปูทิ่มที่ล้อหลังเสมอไม่โดนที่ล้อหน้า ว่าไอเหตุไอเจ้าไอล้อหน้ามันไปเหยียบตะปูนะพอมันจาก มันก็ดีดตะปูตะปูก็ดิ้นต้องเด้งเด้งเด้งล้อหลังมาเจอล้อหลังล้อหลังก็เสียบชวบพอดีเลยก็รั่ว นี่คือนะครับนี่คืออีกสิ่งหนึ่งทำไมยางดีที่สุดอยู่ที่ล้อหลัง นะครับ นั่นก็คือพอลมยางมันอ่อนเราขับรถเราไม่รู้เรื่องนะครับก็เลยเขาเรียกว่าท้ายย้วยแล้วนะครับมันเริ่ม เสียการทรงตัวแล้วปึ๊บยบยับลมยางมันรั่วนะครับโอกาสที่จะเกิดท้ายปัดแล้วเกิด oversteer เกิดรถตะแคงพลิกคว่ำก็มีสูงขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกๆครั้งเวลาเรา จอดพักรถก็ส่วนควรดู ตรวจสอบสภาพยางทั้ง4เส้นให้ดีๆก่อนที่เราจะ เดินทางต่อไป นะครับก็ดูได้ง่ายๆดูด้วยตาก็คงเห็นนะครับว่ายางเส้นนี้ยางข้างไหนที่ว่าลมยางมันอ่อนกว่าเพื่อนนะครับก็ให้สันนิษฐานว่าน่าจะโดนตะปูเสียบมาแล้วก็ลองดูนะครับแล้วก็ถ้าแก้ไขก็แก้ได้ก็แก้ไขนะครับ นั่นคือ เหตุผลหนึ่งนะครับ ต่อไป <coughs> ช่วงล่าง ที่เราควรจะดูนะครับก็คือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของ ช่วงล่างที่ไม่ดีก็จะเป็นทำให้สมรรถนะการขับขี่ ด้อยลงไปด้วยเช่นกันนะครับ โชคอัพ ที่ไม่ดีก็จะทำให้รถมันย้วย รถมันย้วยได้แล้วเมื่อมันย้วยมากๆถ้าเราบรรทุกของหนักๆมันก็จะทำให้เกิดการเสียการทรงตัวหรือเสียสมดุลของรถได้ง่ายขึ้นนะโอกาสที่จะส่งเสริมทำให้เกิดอาการท้ายปัดหรือเสียการทรงตัวท้ายปัด ก็มีสูงขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วก็โชคอัพ ก็ควรจะตรวจสอบหน่อยนะครับโชคอัพไม่ได้มีหน้าที่รับน้ำหนักนะครับโชคอัพมีหน้าที่ควบคุมน้ำหนักเป็นและน้ำหนักตาย ให้มันคงที่นะครับน้ำหนักเป็นอยู่ข้างบนน้ำหนักตายอยู่ข้างล่างคั่นด้วยแหนบแล้วก็โชคอัพนะครับ โช้คอัพที่ดีนะครับมันจะทำหน้าที่ควบคุมนะครับ ให้ตัวน้ำหนักเป็นอยู่นิ่ง ส่วนล้อก็ตึงๆไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าโช้คอัพไม่ดีนะครับ มันก็จะทำให้น้ำตัวรถก็โยกไปโยกมาโยกเยกไปโยกมานะครับทำให้เกิดการเสียสมดุล ในการทรงตัวของรถได้นะครับก็ช่วยเช็คโช้คอัพดูนะครับโช้คอัพทำหน้าที่ควบคุมไม่ให้ตัวรถมัน bounce หรือมันเด้งไปเด้งมานะครับตัวโช้คอัพไม่ได้มีหน้าที่รับน้ำหนักนะครับเข้าใจให้ถูกต้องนะครับ โอเค สุดท้ายสรุปนะครับ ลักษณะหน้าดื้อ คือรถวิ่งไปเลี้ยว ไม่เลี้ยวแถมให้นะครับคือแฉถลายไปนะครับนี่คือลักษณะหน้าดื้ออ้าวเลี้ยวไม่เลี้ยว เกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อนล้อหน้า เป็นส่วนมาก นะครับ เลี้ยวถ้าทางไปอย่างนี้เลี้ยวไม่เลี้ยวปื๊ดนะมันยังแถเลี้ยวแล้วมันยังตรงต่อไปนั่นคือนะครับเขาเรียกว่า อาการหน้าดื้อหรือ understeer เกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อนล้อหน้า ความรุนแรงของอุบัติเหตุน้อยไม่มากนะครับ ท้ายปัด เกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อนล้อหลังเป็นส่วนมาก นะครับท้ายปัดเกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อนล้อหลัง ความแรงของอุบัติเหตุสูงถึงขั้น หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับรถมีโอกาสพลิกคว่ำได้สูง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราใช้รถ ขับเคลื่อนล้อหน้าหรือเราใช้รถขับเคลื่อนล้อหลัง เราควรจะรู้อาการนี่คืออาการเฉพาะของมันเป็นเอกลักษณ์ของมัน นะครับของรถขับเคลื่อนล้อหน้าของรถขับเคลื่อนล้อหลัง อาการหน้าดื้อ อาการท้ายปัดหรือ understeer oversteer ที่เกิดขึ้น เรามีวิธีป้องกันอย่างไรลองไปทบทวนตามที่อาจารย์ได้เล่ามาคร่าวๆนะลองไปตรวจสอบดูรถของเราดูนะครับแล้วก็ เช่นเดียวกันเบรก เราก็ รถ เบรกเวลาเราเบรกหนึ่งครั้ง น้ำหนักการห้ามล้อจะไปสู่ที่ล้อหน้า 70% ไปสู่ที่ล้อหลัง 30% ไม่เกินนี้นะครับ เพราะเวลาเราเบรกนะครับ เบรกปุ๊บ น้ำหนักศูนย์ถ่วงมันจะไปตกอยู่ที่ล้อหน้าหมดเลยเพราะฉะนั้นล้อหน้าถึงห้ามน้ำหนักการห้ามล้อถึงสูงกว่านะครับเข้าข้างหลังแหละเวลาเบรกก็ท้ายมันแทบจะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักท้ายมันก็จะยก มันแทบจะไม่ต้องเบรกเลยนะครับเพราะท้ายก็ยกนะคือน้ำหนักการเบรกที่ล้อหลังก็ไปสู่ที่ล้อหลังถึงน้อยน้อย นะครับมันก็จะเป็นรถทุกยี่ห้อในโลกนี้ทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะขับเคลื่อนล้อหน้ากับล้อหลังเป็นแบบนี้ทฤษฎีเป็นแบบนี้หมดเลยครับนะครับ อันนี้สำหรับไอ้รถคอก มันทุกของมาก ในรถกระบะเนี่ยนะครับใต้ท้องรถเนี่ยนะครับมันจะมีไอ้ servo นะครับ servo เบรกสำหรับเปิดทางน้ำมันเบรกเมื่อบรรทุกของหนักนะครับให้เปิดทางน้ำมันเบรกไปสู่ล้อ ดำหลังหรือ disc หลังก็แล้วแต่นะครับให้มากขึ้นขณะที่เราเบรก นะครับเนื่องจากว่ามันมีของหนัก นะครับเพื่อให้กระจายน้ำหนักการเบรกห้ามล้อหน้าล้อหลังให้มันสมดุลกันเพื่อให้รถมันห้ามอยู่ไม่งั้นมันไม่อยู่นะครับว่าคือเวลาเบรกการ หนีศูนย์การกระจายน้ำหนักมันของรถที่รถคอกที่มันทุกของหนัก มันไม่ได้เบรกมันท้ายมันไม่เบามันไม่เด้งขึ้นแล้วว่ามันกดหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การกระจายน้ำหนักเบรกก็อาจจะ อยู่ที่ servo นะครับอาจจะ 50-50 หน้า 50 หลัง 50 เลยทีเดียวนะครับซึ่งจะ นอกเหนือจากทฤษฎีนะครับทฤษฎีก็คือถ้ารถปกติที่ ไม่มีน้ำหนักบรรทุกนะคือรถเปล่านะครับจะเวลาเบรกหนึ่งครั้งข้างหน้าจะ 70% ข้างหลัง 30% นะครับ สำหรับคนที่ เขา บรรทุกของหนักแล้วเขาก็ไปตั้ง servo ใหม่ แล้วขณะที่เขาไม่ได้บรรทุก เวลาเบรกแล้วเขาไม่ได้ปรับ servo นะครับลักษณะ servo อยู่ในสภาวะแบบบรรทุกของหนักเสมอเมื่อเขาเหยียบเบรกท้ายก็จะล็อก พอท้ายล็อกปั๊บรถก็ปัด ล็อกปั๊บรถก็ปัดทันทีรถก็หมุนเกิดพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุทันที เพราะฉะนั้นแล้วการ modify ใดๆก็ตามนะครับขอให้ลอง ไปศึกษาดูให้ดีๆนะครับ อู่ช่างที่ติดตั้งก็ควรจะมีความรอบรู้พวกนี้นะครับ มันมี servo มันมีหลายชนิดนะครับ servo แบบเป็นแบบ ปรับตั้งแรงดันอัตโนมัติ ตามน้ำหนักกดที่ล้อหลัง กับ servo แบบ ต้อง เราตั้งเองนะเราตั้งเองนะครับมันจะมีหลายแบบนะก็คือควรไปดูให้ดีๆนะครับ PCV valve นี่แหละ นะครับควรไปดูให้ดีๆนะครับ ก็ นะครับก็อยากฝากนะครับ ผู้ใช้รถนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอาการ oversteer หรือท้ายปัด understeer เกิดขึ้นได้น้อยเกิดขึ้นได้ยากกว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุความรุนแรงของอุบัติเหตุ ควบคุมได้หรือเบาบางกว่า นะครับ understeer เกิดจากรถขับเคลื่อนล้อหน้า oversteer เกิดกับรถขับเคลื่อนล้อหลังเสมอ ซึ่งมันเป็น คุณลักษณะ ของมัน ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็คือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ แล้วก็ควรจะต้อง ระวัง นะครับทำไงให้การใช้รถของเราขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ตรวจเช็คและก็ฝึกฝน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าขับเร็วเกินความเร็วกำหนดที่ เขาบอกเขาระบุไว้นะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ